สภาพอากาศทำให้ต้นข้าวเอ็นเอียงล้มนะคะ ในช่วงฤดูกาลอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงฤดูกาลนี้นะคะ ช่วงกลางคืนก็จะมีลมพัด เย็นๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นข้าว มีการล้มนะคะ นอนราบอยู่กับทุ่งนา แล้วก็น้ำเลยนะคะ ทุ่งนาข้าว เลยทำให้เป็นปัญหาอีก อย่างหนึ่งของการทำนาเลยนะคะ สำหรับฤดูกาลข้าวออกรวงนี้ ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวก็ล้มเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ ทุ่งนาข้าวช่วงฤดูกาล ลมพัดเย็นๆฤดูกาลเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาว ข้าวก็เริ่มล้มแล้วนะคะ ข้าวที่มีลักษณะรวงที่เริ่มจะได้เกี่ยวเก็บเกี่ยว ก็รับน้ำหนักสภาพลมฟ้าอากาศไม่ได้นะคะ เลยทำให้เอ็นเอียงล้ม เป็นแถวเลยนะคะ นี่คือแปลงข้าวที่บ้านสวนโคกหนองนานะคะ ช่วงฤดูกาลข้าวออกรวง ช่วงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงฤดูกาลนี้จะมีลมนะคะ ลมหนาวเข้ามาเยือน ก็จะทำให้ต้นข้าวที่มี รวงที่ใหญ่แล้วก็ต้นสูง ทำให้เกิดปัญหาด้าน ข้าวนอนกับพื้นเลยนะคะ กับทุ่งนาเป็นลักษณะแบบนี้ ปัญหาหนักของชาวนาของทุกปีเลยนะคะ ข้าวที่นอนล้มในลักษณะนี้ เวลาเก็บเกี่ยวข้าว เวลาที่เราจะเกี่ยวข้าวก็เกิดปัญหาด้าน เกี่ยวนะคะ เกี่ยวก็คือรถเกี่ยวจะมาเกี่ยวข้าว ลงเกี่ยวก็จะทำให้ เมล็ดข้าวที่นอนล้มอยู่ลักษณะนี้ทำให้ ลำบากต่อการเก็บเกี่ยว แล้วก็เมล็ดข้าวรวงข้าวก็จะ เกี่ยวออกมาไม่หมดนะคะ เลยทำให้ เป็นปัญหาเลยนะคะสำหรับชาวนา ที่พบเจอในช่วงตอนนี้นะคะ ข้าวนอนล้ม เมื่อวาน ต้นข้าวยังยืนตรงอยู่เลยค่ะ พอมา วันนี้ มาเห็นดู สภาพต้นข้าวที่ทุ่งนา เกิดการนอนล้ม อยู่อย่างนี้นะคะ เป็นอยู่หลายที่เลยค่ะ ทุกที่เลย สำหรับช่วงฤดูกาลนี้ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเลยทำให้ ต้นข้าวที่กำลัง ออกรวงนะคะ ออกรวงและเริ่มใกล้จะสุก ทำให้นอนราบอยู่กับพื้นทุ่งนาอย่างนี้เลยนะคะ บริเวณตรงนี้ก็ เจอกับปัญหาข้าวล้มนอน ราบเลยนะคะ ดูลักษณะการล้มของข้าว ก็จะล้มอย่างนี้ไปอีก เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงฤดูกาลสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ทำให้ต้นข้าวไม่สามารถยืนตรงได้ ก็จะนอนราบ ลงไปในลักษณะแบบนี้แล้วก็รวงข้าวก็จะ ตกลงอย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็น ช่วงฤดูกาลของทุกปีเลยนะคะสำหรับ ผลผลิตที่ได้รับและก็ปัญหาที่ เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีก แบบนึงนะคะที่พาทุกท่านมาชมสำหรับ ชาวนาทำปลูกข้าวนะคะ ต้นก็จะเริ่มเอ็นเอียง เพราะรับกับ ลมไม่ได้นะคะก็เลยต้อง เอ็นเอียงไปกับสภาพ ลมที่พัดนะคะ ต้นข้าวที่รวงเขา เริ่มจะแก่ก็จะทำให้ หนักนะคะ รวงใหญ่ต้นก็ไม่สามารถรับน้ำหนัก ได้ก็เลยได้เอ็นเอียงไปกับสภาพอากาศช่วงลมช่วงนี้นะคะ อีกฝั่งนี้ก็ เป็น ข้าวหอมมะลินะคะที่ ต้นก็ยังตั้งตรงดีเลยนะคะ ยังไม่ล้มเอ็นเอียง แปลงเดียวกันที่ปลูกนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียวไก่น้อยที่ ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะคะในคลิปที่ผ่านมา อันนี้ก็เอ็นเอียงเพราะว่าเป็นกับ ลำต้นกับรวงของเขาเริ่มจะแก่เต็มที่นะคะ ต้นของเขาก็เลยรับน้ำหนัก ลมไม่ได้นะคะ ก็เลยได้เอ็นเอียงนอนลักษณะอย่างนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะแล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ